สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ เสริมหน้าอกครบ 1 เดือนแล้วค่ะ Motiva Silk ค่ะ เป็นขนาดต่างไซส์นะคะ ข้างนี้เป็น 355 นะคะ ข้างนี้จะ 335 ค่ะ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ สวยค่ะ แล้วก็คือพอดีเข้ากับตัวเลยค่ะ ไม่ใหญ่ไป แล้วก็ไม่เป็นบล็อกไม่เป็นก้อน ศึกษาหาข้อมูลนานมากเลยค่ะ ก็เกือบ 1 ปีแล้วนะคะ ดูไลฟ์สดเกือบทุกไลฟ์เลยค่ะ ที่คุณหมอทำค่ะ เล็งไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ว่าอยากมาทำที่คลินิกนี้ คาดหวังว่าถ้าทำออกมาแล้วพอดีตัว ไม่เป็นบล็อกไม่เป็นก้อนแล้วก็ปลอดภัยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพอดีกับตัวแล้วก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ แผลเรียบเนียนค่ะทำหน้าอกที่คิวคลินิกไม่มีสายเดนค่ะ ใครที่สนใจอยากจะทำหน้าอกตัดสินใจเลยแล้วก็มาทำเลยค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะ หนูให้ 100% เลยก็คือไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็พอดีกับตัวแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบหน้าอกของไอซ์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ